ข้อเสียของการนอนไวนะ
ทำไม
หัวเราะทำไมอ่ะ
ก็อยากรู้อ่ะ
อันนี้จะให้ความรู้
เออ
สำหรับคนที่นอนดึกอ่ะ
อืม
มันก็ได้สนุกเต็มที่ไงแต่ข้อเสียของคนนอนไวอ่ะ
เออ ทำไม
อันตรายถึงสมองเลยนะ
เป็นไรอ่ะ
เดี๋ยวทำให้ดู ถ้าเป็นคนนอนช้าค่อยๆนอนไง ค่อยๆนอน แล้วผมพลาด แต่ข้อเสียของคนนอนไวเนี่ย
อะไร
โอกาสพลาดเยอะมากอ่ะสมมุติเป็นคนนอนไวใช่ไหม
เออ เออ
เนี่ยอันนี้คือคนนอนไว ค่อยๆนอนอย่ารีบนอน ค่อยๆนอน อาจสมองเสื่อมเลยนะ ถ้า
นอนไวเป็นนอนไวเป็นไงนะ
เอาถ้าจังหวะขอบเตียงหัวเตียงไปฟาด จริงเนี่ยเนี่ยนอนไวเป็นอย่างนี้
เออ
ปุ๊บ อันตราย
เอาใหม่ดิ
เนี่ยอันนี้นอนช้า
เออ
ๆนอนไวอันตรายถึงสมองนะ
เออ
เนี่ยนอนไวนอนไวปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
สาระ
เต็มเปี่ยม
สาระเลวอ่ะ มันไม่คุ้นเนาะ เฮ้ยอะไรอ่ะ มันคือไอ
อะไรวะกินยากวะ
ไอติม
ถ้าเป็นแบรนด์อื่นนะ เปิดแกลก
เดี๋ยวก็ได้นอนไวหรอก
อันตราย นอนช้าๆก็ดีแล้ว มีเวลาหาความสุข นอนไวอันตราย